ว้ายอยู่ บ่ย่างดอก
สะเด้อ
นั่นดิโอ้ย
เงือนี่แหละห้อย
ศพบ่เป็นหยังมันจิตจิตติด
โอ้ยอยู่เลิกกันเลือกโผดเลือกเหลือว่าแต่ว่าอยู่
เนาะ
<laughs> น
โอี่ ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอา พอจะกบเมียบบัดนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มาพาพี่น้องลงทงลงทาหากบกับกรรณิกาชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ
กบหมอบกบหมอบ
พี่น้องสิเขามาแล้วก็อย่าลืมอย่าเพิ่ม หน้ามืด <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกรรณิกากระเป๋าสวิตเด้อค่ะ เอา
ครับสวัสดีครับลงเลยกับพอเลยพี่น้องเคลียร์บัตรแรกเอง
<laughs>
อย่ามันไป นี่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 
บ่แม่นไปละติ
นี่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 
โอ้ยบ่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 เต้นบ่เต้นเสือบ่เต้น้
เห็นบ่โอ ย
โอ้ย
บ่ติ่นกับพ่อเมียน
ข่อยบ่เห็น
เห็นบ่
ว่ามันมืด
นี่นี่
เห็นแล้วเอาเอาเลย
เอา นี่ครับ
นี่มันหมานค่ะเออ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกเพิ่งกบหมอบเด้อพี่น้อง
เมียนกบหมอบ ตัวเดียวตัวเดียว
<laughs> พี่น้องเพิ่นเอิ้นใส่เนาะพี่น้อง
อุ้ยเคลียร์เลยพอเลยนะ
โอ้
อุ้ยนี่เปิดชึบ
แต่ว่าเห็นห้อยไงเห็นห้อยไงแล้วกะเนาะ
ว้ายนี่ นี่เพิ่นพวกมานั่งแล้วนี่
อืมเขาออกจากไงค่ะเพราะว่าบ่บ่มีน้ำ
เมียน
เพราะว่าในหมองนอนนั่นเห็นแต่อันในไงนั่นเห็นแต่ไงเป่าเนาะ ก็เลยว่าคือส่งสิมาหมอบไต่เพื่อง ไปลุ่นไปนำกันค่ะพี่น้องว่าเฮาสิมานซำใดเนาะ
เก่าแล้วพี่น้อง พอเพื่องมองไหนก็ลงมองนั่นแหละ
มื้อละ อันนี้ก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะมื้อ
โอ้ยนี่ดิ
พอกินพออยาก
นี่
ไห
โอ้ย
ออกติ
ออก มันจะโตมันลุ้นกัน
หาไปค่ะพอได้กินได้อยากเนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ
ระวังเด้อสะอยู่ไกลเอา
ให้มันเต้น มันเต้นจะปากของเรียนเลยเด้อ
เอ้ยผาดเขาใส่ผู้นี่กล่อง
ยา ที่หาเขาซาเด้อนี่ละ
ไห้ เอา
นะขอหามุมก่อน
บังระวัง บังบังเออนั่นนะ บังไว้ อู้มือตาแล้วพี่น้อง เอาเลย เอออย่ามือตาด้นนั่นละ
อืม
นี่ ฮะ กบทางนี้อาทิโต บ่ปานใดครับพี่น้องรุ่นกลางๆ
บ่ทันไง
เนียน พอมึงได้ไปตาหากับลงมึงนั่นแหละครับ
หาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
พิกัดบ่มีหูแต่ว่าเขตสีขอ
พิกัด ไปเรื่อยๆหูแต่ว่าเขตสีขอกะขี่หาไปตามทางเนาะค่ะพี่น้อง
<laughs> เมียน
อาชีว่าบอกว่าบ้านนั่นบ้านนี้กะ
มันก็หลายบ้าน
มันก็บ่ถูกมันบอกบ่ถูกบอกบ่ได้
เมียน ก็ขี่ผ่านหลายบ้านครับ
<laughs> มองได้ไปตะลงเขาก็ลงจังซี่นะคะ
ก็ซุ่มไปคือกันแหละครับพี่น้องจะซุ่มถือซุ่มพิษ มองแน่กับหมานหาหกโต้เจ็ดโต้ก็มี ได้เมื่อเฮือนเร็ว
ส่วนหลาย ส่วนหลายก็ซุ่มถือ
อืมมองนี่ก็ซุ่มถือเลยนี่ สองโต้แล้วพี่น้อง ไม้นี่ พออีกแล้วพออีกแล้วพี่น้อง
จะถ่ายเลย
เมฟครับเมฟเมฟอยู่ไก่สะเด้อ
อันตรายเมื่อตาโครู้
อู้นั่น
เห็นบ่
เห็นเอาเลย
เกือขี้ดินมุนโอกโลก
เอาเลยจับ <laughs>
อื
เอา พอจะกบเมฟบัดนี้
ม
กบไงว่าท่านพอ
อุ้ยคุณเด็กคือหัก
อืม ตัวตัว
สามแล้ว
สามแล้วหอยเขาก็ได้หลายเลยเด้อพี่น้องมีแต่หอยง่ายครับหอยเสลี
หอยง่ายจ้ะ
เก็บมาหน่อยๆหนึ่งบ่ทันได้เก็บหลายอยู่
มันแสบนะคะพี่น้องมันมันกรอบเนาะ ของง่ายวงหนึ่ง
เราต้องเอากบก่อน หากบก่อนบางหอยว่าที่หลัง
อุ้ย เปิดละเมียดเวียดตื่น ที่นี้ก็มีสิ มีเยอะหรือมีน้อย <laughs> นี่บางนี้เบิ้ง
เอา
มองนึงก็ว่าไม่ต้องมีว่าตอดดอก
ต้องหาพอไง
มันห่อยเขาเปิดไปเลยก็เลย ลองทดสอบดูสิ
แหมบ่หนาวบ่นอนน้ำ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
พอแล้ว
นอนอย่างนิ่งเลยครับ
เห็นบ่
นี่ จับเลยตื่นแล้ว โอ้ยตัวใหญ่อยู่เลย เฮ้ยอย่าตาเหลือกทีละ
<laughs> นี
โอ่้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
<laughs>
ว้า น้ำบกใหม่ๆเลยครับนี่
เห็นสีขาขา เห็นคือขากบก็เลยเดี๋ยวเบิ่งดีๆ
ว้า แหมบอกเขาไง
เป็นกบค่ะ
คือเหลื่อมเถอะแดดมื้อนี้ เหลื่อมกับเสือพอดีเลยเออ
ตัวใหญ่
ใหญ่ว่ะตัวนี้
เดี๋ยวอุ้ยหุย
อ่ะ
อ้าวปอดเลย
<laughs> มันสูบน้ำครับก็เลยลองลงหามึง
นี่ กบนอนน้ำจ้า โอ้เสย
อ๋อ มันบ่หนาวที่มันนอนน้ำ
แต่เลี้ยวเห็นอันนี้มัน เห็นขามันขากบมันไงผมก็หากบอยู่นี่เอง จ้า เจอเฉยเลย ว่าจะไม่เจอ
ฮะฮะฮะ ตีกล้องเพศแล้วฮะฮะ <laughs> มือได้ก็ออกมา สาย
เวียกงานอยู่เฮือนมันหลายเนาะ เพื่อลูกเพื่อเต้า ไปโรงเรียน
ย่างขึ้นไปโหลดเลยได้บางหนึ่งว่าบ่เห็นห้อย
เขาไปแล้วข่อยทุ่งไข่ เปิดก็เลยเห็นเนาะ
เอาหมองละโต้ก็ยังดีครับพี่น้อง
ยังดีกูไม่เจอนะจ๊ะ
แมน จอดมาจากหม่อง สามหม่อง
สามหมองจี้มองจี้โต้
สี่สี่หม่องสี่โต้ครับพี่น้องเอาหม่องละโต้
พอมันหลายแต่หมองมันบ่ค่อยมีเครื่องให้เปิด
หลายแต่หม่องเพิ่นเปิดไปแล้ว มีหม่องนี้แล้วยังพอเปิด เพิ่นสูบน้ำครับ
หนึ่งสาวกนิกาปล่อยกบพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ เปิดขึ้นเต้นเลย มาบ่าวสุวีทมาพอ
ง่ายมัน
มันออกจากง่ายมาหมอบ
ออกจากง่ายมาหมอบ เดี๋ยวมันสิเต้นมันสิลงสระ
โอ้ หอยนาง
เห็นดิ
ไห้
นี่นี่
โอ้เอามือออก มันรับอยู่ โอเคจับเลย
โอ้มือนี้หากบยากเด้อพี่น้องมือนี้
เออ
โอ้แต่เฮาก็
ลงบ่ถือหมองกะเลาะไปทั่วค่ะ
เงียน
โตวังหนึ่งกะสิได้มันกะเต้นเลยน้ำหลายงานวังหนึ่งนี่
คือว่าหายากอีกมือหนึ่งแต่เฮาก็ได้อยู่
บ่ได้แล้ว บ่ได้ซ้ำ แต่ก็หมานอยู่ค่ะ
ก็ได้อยู่ หมานอยู่มือนี้ ห้อยมีห้อยต้องมีหมูแหละ
หมานพอได้กินได้อยากอยู่เนาะ
เงียน เอาไปหลายหลายมือหลังสิบ่ได้หา
ก็ โอ้ย เสียดายกบตัววงหนึ่ง
โอ้ยน้ำมันหลายเนาะ
ตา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 
ป้าก็หลาย
ป่าเต็มอยู่ ถ้าเบิ่งบกสิบกน้ำ อีกจักมือ
อยู่นี่
นี่มองนี้ดิ มองเนี่ยกับเพื่องนะเนาะหายาก
เนียนเครื่องหน้าบ่ลงเลย
มองไปตามีกับบ่มีค่ะพี่น้องมันก็ หายากเติบอยู่
มื้อนี้หายาก
แต่ละมือแต่ละเว้นกับบ่คือกัน ปัดมือหมานกับไปถือมองกะหมานเลย
ลงถือมองแน่ก็ อืม
ห้อยออกติ
เออง่ายออก มึงมึง
กะ
ยะ
กบมันบ่อยู่ง่ายค่ะพี่น้อง โอ้ยง่ายบักเลิกหนึ่งใหม่ๆเองเลยน่ะ
เนี่ย
นี่
หาเด้อบัด
เห็นบ่จักสิออกไปอยู่หม่องใดก็บ่ฮู้
ออกใกล้บ่ตัวบางหนึ่งออกบ่ใกล้มองเด้
อืม ไปตามลุ้นกัน สิได้ซ้ำใดมื้อนี้ บ่อยู่พอเขียด
ยับเลยแหละ
จับเลยบ่จับเต็นนะครับเขียด
เฮ้ยตัวใหญ่เนาะ
อืมตัวงามอยู่เอ้า
ตัวใหญ่เลย
จักหน่อยก็สิได้หาเลาะคูบเขียดแล้วค่ะพี่น้อง
เร็วให้ใต้ได้ส่วน
หน้าฮ้อนอืมแต่ช่วงนี้มันเร็ว แต่มันอยู่ง่ายก็พอเอาได้ก็เอาเลย
ห้อยกบกับลาย เห็นแต่ห้อยไป
หอยกบเยอะ
จะได้จากบ่อยู่ไงเนาะ
แต่ยังไม่เห็นกบเลย เห็นแค่ตัวเดียวตรงนี้
นอกนั้นมีแต่ห้อยเลยไงเปล่า มันก็เหย่าแล้วจังซี่ มันก็เหย่าผู้หาแล้ว
มามาสัมผัส
เมียนไงบ่เนาะเดี๋ยว เอาคู่ก่อน
เดี๋ยวที่พ่อให้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่บ่เนาะโอ้อยู่แท้เลยนี่
แม่นบ่
อยู่อยู่ อยู่อยู่
เอาสัมผัสเด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันกล้องก่อน
จะได้ละกบ
เอา ว้ายอยู่ หมอย่างดอก
สะเด้อ
นั่นดิโอ้ย
เงือนี่แหละห้อยเถือลงมานี่
โอ้
สะเด้อ
งุ่มไปน้ำงุ่มไปน้ำ บ่เห็นบ่เป็นหยัง
มันดังกุงกุงแหมโอ้ยมันดังกุงกุง
เอา ออกนะ
อุ้ยผุดอุ้ยอยู่อยู่
อยู่อยู่ลูก อยู่เลิกเกิดยังวะ
อยู่บ่ย่างใกล้
อยู่ ระวังเด้อหมวกข้าหมวก
หมวกกระแหงแต่ใหญ่บัดนี้
เอาอุ้ย
เห็นบ่
เห็น
เดี๋ยวเอามือออกก่อน
เอาเลย
เห็นกบยัง เฮ็ดให้มันแจ้งให้ได้
เห็นแล้ว เอา
เออ
อย่างแล้วบางศพบ่เป็นหยังมันจิตจิตติด
โอ้ยอยู่เลือกกันเลือกโผล่เลือกเหลือว่าแต่ว่าอยู่
เนาะ เว้ย
โอ้ย นั่งกุงกุงอยู่
เอา
นี่พอกบไงจนไหน
อืม เมียน
โอ้ย หาจนว่า
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่ละ
อืม
ห้อยไหลนี่ละ
มาอีกแล้วนี่
อืม
อ๋อมันดังกุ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 ง
โอ้มันดังกุงกุงมันไม่ดังปุงปุงบ่
เออกุงกุง กุงกุง
<laughs>
สิได้หอยเพิ่นนั่ง
อืม ลงบางอย่างเลิก
นั่งกระเทือลงไปค่ะ
สงสัยยานคุ้ยเหยียบ
ลงในหอยขวายนั่น หอยขวายเลย ไหนบอก จบคลิปเมื่อบาทแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวซ้ำนี่ละมื้อนี้
ฮะ ได้จักโตหาโต
โหสิ
หกโตครับพี่น้องคุณ
ถือว่าหมานอยู่ได้เกียรตินำ
แม่น
ว่าได้กินได้ยาอยู่ค่ะ
หาจนหอดสิบ่ายสามแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้
สุดยอดอีหลี
มาสายแถมมาหายากนี่เด็ก หอยเขาในไปนำไปก่อย
ได้หอยก้อยหนึ่งครับพี่น้อง แม่น
แซ่บๆกรอบๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมคือเก่าละค่ะ ไปแล้วมื้อนี้
เมื่อยหลายครับพี่น้อง
เมื่อย โอ้หายากรออุตส่าห์รอไปบอก
ครับสำหรับคลิปนี้และพี่และน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับขอให้พี่น้องโชคดีสุขสุขคนครับคือเก่าละพี่น้อง
รออีหลีมื้อนี้
สวัสดีครับ